สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ
เอ้ยอันนั้นถ้าได้เป็นยั่วย่าแบบนี้มันเนาะ
โอ้จะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับนะเจ้าคันที่สามโอ้มันเลยเฮ็ดให้มันย่างดีด้วยนี่ไหม โอ้มาตรฐานเหรอ
โอ้ใส่กัน
<laughs>
เขาปูนนี่ห้างแล้วห้าง
โอ้
ไปปะ
พี่น้องนะครับอืม
ยังไม่ได้วัด ว่าไป
ลองลองหน่อยลองให้เจ้าของมันดูหน่อยนะครับนะโอ้ระบบแรงเร็วครับเหมือนเดิม โอ้มันนิ่มกว่าเก่าตัวนี้แม่ลูกพี่อ่ายกได้สูงสุดครับ อ่าสี่เมตรยี่ครับนะ โอ้ ไม่ใช่สี่เมตรยี่แล้วพี่น้องห้าเมตรแล้วนะครับนะน่าจะแก้ระบบใหม่ครับเนี่ย โอ้โห โอ้เอาเขาจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถือว่ามาส่งตัวนะครับวันนี้
ขายนี่กับสิบล้อหมดแล้ว
<laughs> อ่าถือว่ามาส่งตัวนะครับนะโอ้สิบล้อได้สบายหมดแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะโอ้โหพี่น้อง เขาเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับนะ
สองสามมื้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เฮ็ดแต่ว่าที่นั่น
ก็มีการเก็บสีให้ใหม่หมดนะครับนะ นี่ครับ เก็บหมดครับ ทุกอย่างเก็บให้หมดเลยนะครับ จะไปส่งให้กับทาง เอฟ ซี ของเรานะครับนะเออซึ่งมาเมื่อไหร่ก็เม้นให้ผมตลอดนะครับแกบอกว่าดูตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายนะครับ <laughs> เอาอยู่บ้านไหนไอ้
เออ
ฮะ
สีสงครามครับตำบลผาน้อย
อยู่ศรีสงครามนะครับโอ้อยู่พาน้อย
ครับ ครับ
โอ้สีขี้กลับบ้านเลยวะหรือยังไง
เราว่าจะไปส่งครับ
โอ้อย่าไปส่ง เอานะครับ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของเรานะครับเนี่ยโอ้ติดตามมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นะวันนี้ก็ได้มาเอาตัวนะครับนี่เจ้าคันที่สามนะครับ เพื่อจะไปใช้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าท่านไหนที่กำลังมองหารถที่จะไป รับจ้างรับจ็อบนะครับนะสู้ตัวนี้ไม่ได้หรอกพี่น้องนะครับ อ่า มันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะออกสื่อได้นะพี่น้องนะ <laughs> นี่ครับ ปัญหาจุกจิกซ่อมง่ายครับพี่น้องนะ นี่ครับสายนี่คือเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับนะ สายเป็นสายถักอย่างดีครับนะนี่ เปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดครับ ระบบนี้คือนิ่มนิ่มมากเลยนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห สมบูรณ์แบบครับ ปีหน้าไปล่าเอาหัวตันเลยนะครับ เนี่ย ตันละร้อยเอาได้จากหาพันตันก็พอได้ปีหน้าเด้อ <laughs> ได้หาพันตันจะก็ได้ค่ารถขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ยถ้าหาร้อยเนี่ยก็แค่ขึ้นแล้วล่ะ
<laughs> เอากำไรได้ไหมเนาะเห็นว่าก็ได้อ่า
เอาให้ทุกคนอยากได้อีหลีนะ
แมน
อันนี้สิใส่ดินก็ได้เด้อสิใส่
จริงแล้วก็ เห็นประโยชน์มัน
น้ำสิก็ได้
แมน
ประหยัด
น้ำถัง ครับ
แล้วคนหนึ่งเราเปิด
คือ มันสมไง มันสมไง
ก็จะรับปากแล้วมือแรกแล้วนอนก็บ่หลับแล้วพะเย
อ่า มันข้อยก็ก็บ่อยากเปรียบเทียบเลยหรอกแต่ข้อยก็ต้องเปรียบเทียบระหว่างเครื่องยนต์กับเครื่องสูบเดียว ไอ้ตัวนี้มันซ่อมแค่หลักร้อยไอ้นั่นมันบ่อยู่ครับ
นี่บ่ได้ เก่งสายบ้านไหนอีกใช่
ไอ้นั่นมันซ่อมเป็นหลักหมื่นเลย
ครับ
คันปากตัวนี้พังกันบ่ตัวนี้พังตัวนี้พังกันบ่คันเป็นรถใหญ่กันบ่
ครับ
เตรียมเงินไว้ห้าหมื่นครับ อ่าไอ้ตัวนี้บ่ฮอดครับ <laughs> เออ
นี่ เราบอกกันเด้อเพราะว่าโครงสร้างพวกปากพวกนี่ถ้ามันฉีกขาดอันนี้คือเราเข้มให้ไหม
เข็มให้
เราเฮ็ด
ระยะเวลา
ตัวระยะนี่
อืม
เนี่ยตัวน้อยเนี่ยเอามันอีก
ระยะเวลาหนึ่งซีซั่นเนาะหนึ่งปี
ข้อนะ ข้อหนังเฮ็ดให้ไหม
หนึ่งฤดูกาล
โครงสร้างนี่แต่พวกกระบอกไฮดรอลิกนี่น่าก็ซ่อมให้อยู่แต่ว่าเข้มให้บ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮานี่ซื้อมาซื้อเข้ามา
แต่คันนั้นผู้ใหญ่ใจเราก็บ่บอกไปดอกขีกน้อยๆแล้วก็เก็บเอาผู้นี้นะในเวลาสร้าง
อืม
อันนี้นี่ก็ลูกค้าก็
เขาพอเฮ็ดได้เขาก็เก็บเอาเก็บได้
ซื้ออะไรนะนี่ไปฟังหันก็บ่ซื้ออะไรให้เลย
อืม
ก็เข้มให้คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้เชื่อเพิ่นบ่ได้เชื่อให้
อ่า เป็นลองนั่งขับเบิ่งด้วย เป็นไง <laughs> รถทำเงินนะครับ โอ้ นี่ครับ เน้นทุกคลิปนะครับ
อ่าดูถึงว่า
กดไลค์ให้ทุกคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ <laughs> เช็คระบบนะคันที่สามครับไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็จะพานะครับไปส่ง
บ่เรื่องอันทำงานเนี่ยบ่ต้องห่วงมันหรอกเนี่ย
อืมปีนี้ก็เห็นลุยฤดูกาลมาทั้งฤดูกาลเลยเนาะอ่าก็เห็นแล้วล่ะประสิทธิภาพนี่ต้นจนจบเสียดายช่วงมันลุยขี้ตมบ่ได้มาไทยเบิ่งโอ้เสียดายอยู่
สองคันเด้
อืมลุยสองคัน
ก็สิได้ออกไปย้อนว่ามันลุยตุ่มล่ะ
เออ
จังไว้
ช่วยช่วยกันเด้ ติดตามตั้งแต่ประกอบนะครับอันนี้ก็ได้
ครับ คันนี้เนาะ
อันที่สอง จอยไปพ่นก็ลูก อันที่สองของมีใจ อยากพลาดหลายหม่องอยู่
อ่ามันเป็นขั้นที่สองเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้พลาด
อืม
บ่ย้ำบ่ได้เกต
อืม
ทุกตัวเลย ทุกเส้นเลย ทุกหัวเลย
ตัวอัดมาบ่ค่อยดีเนาะ
ไม่ใจได้ ได้รับเข้มตัวนี้แหละ
อืม
พอดีเห็น ลูกค้า วี ไอ พี ว่าซั่นว่าลูกค้าเดียวกันกันเราก็ซอยอยู่
อืม
ซอย
เพราะว่าตัวนี้มันเขาสั่งเขามา
เออ อันนี้สร้างเขามาเขาย้ำบ่ได้มาตรฐานนะ
อืม คือมันวางเสียเอาซื้อกันแล้ว
อันนี้ ถ้ามันบ่แม่น เพราะว่าความหมายมันค่าตั้งค่าบ่ได้
อืม
มันนี่มันบ่นี่ดอกเพราะว่ามันผ่านงานมาแล้ว
อืม
ก็บอกก็เขาเฮ็ดมาจักเขาเฮ็ดมาแบบใดเนาะ
เราซื้อรถสร้างคักๆเด้นี่แหม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
คันนี้เราเฮ็ดด้วยใจคักเด้นี่
แต่ว่าเว้าเรื่องโครงสร้างนี่
อืม
ต้องห่วงดอกอันนี้ซุมนี้มัน ใส่ความแรงนี่แล้วเนาะ เพราะว่าบวกกระบอกสามตันนี่คือเบิ่งว่ารถมันสิกำ
อ่า
ส่ำใดมันก็ตามแห้งเครื่องเฮาละ
แรง แรงบิดมันมหาศาล
เออแล้วตัวนี้นี่แห้งแท้ถ้าเฮาใส่เครื่องถึงมันน่ะ
พี่น้องนะครับเจ้าของใหม่นะครับ
อันนี้เฮาก็ โหลดเครื่องลงฟันบ่ล่ะโหลด
ดูเราทุกคลิปแหละพี่น้องนะครับนะ
เครื่องลงบ่ได้ แห้งหลายก็บ่ดี
จึงได้ตัดสินใจครับวันนี้นะครับมาเอาเจ้าคันที่สามไปใช้หน้างานนะครับ
มันบ่ บ่แม่นขึ้นโจกดินเนาะถ้าโจกดินว่า แห้งแสดงดีอะ
ไม่ได้โจมตีเด้อพี่น้องนะครับนะแต่ว่าถ้าจะเอารถรถดำดินนะครับนะ กับรถชีพเนี่ยรถชีพหาตังค์ได้เยอะกว่านะครับพี่น้องนะ
อันนี้เราก็รถดำ
ผมไม่ได้โจมตีนะครับ
อันนี้ก็
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ร้านมีอันเดียวไหม โอ้ย ร้านมีแต่อันนี้แหละก็เลยซื้อเอาอันนี้ก็นี่ปะ
เออ รถดำดินนี่คือมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับอืม
อันนี้มาแวะเกิด
แต่ว่าเจ้านี่วิ่งได้หมดครับนะ
กล้องสองมือเด้อ สองมือ
ถือว่าเป็น
เจ้าเจ้าจะใส่กุญแจเจ้าก็นั่นเอา
อ่าตัวหาเงินให้ใหม่นะครับมาหาเงินเข้าบ้านให้นะครับนะสร้างรายได้ให้นะครับนะ สำหรับอ่าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นี่ของจริงครับของจริงนะพี่น้อง อ่า
อันนี้ อะไรไม่เลย
นี่ครับนะกำลังเช็ครถดูรถครับ
กลางท้องไว้ เนี่ย กลางท้องเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ อันนี้ก็สร้างตัวแล้ว ปัญหา
นี่อะไรมันนี่ดอก
ตัวข้างในบ่ได้ พูนให้ดอกเพราะว่ามัน
อืม
บ่เป็น
อ่าเสร็จจากนี้นะครับเราจะไปทดลองนะครับนะอ่าไปคีบอ้อย ให้ดูเลยนะครับนะ
ไปนำคนทำ อันนี้ก็ตึงนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เวลาใส่งานบ่ตึงแห้งปานใดก็ได้ดอกเดี๋ยวมันสิแพ้ปั๊บ แต่ว่ามันเฮายกขึ้นมันฟรีแล้วเฮาจะค่อย ใช้น็อตเบอร์เก้านี่ก็
นะนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ
เรื่องเราใส่
ดันเข้าไป
นะ
เองของเจ้าของเอง
เออเวลาเวลาเฮาสิใช้งานหนัก
อืม
ถ้ามันยกขึ้นบ่ไหวอีหลีน่ะ ตัวนี้มันสิบ่หมุนดอก ปั๊มมันน่ะ กันเฮานั่นหลายเพราะว่ามันลูกปืนสองตัวนึง ตะกี้มันใส่เส้นเดียวนะลองเดียว ขั้นแรกน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน จบฤดูกาลเบิดสี่เส้นยังวะ
อืม อืมก็เลยแก้ไขเป็นสอง
ก็เลยแก้ไขไปซื้อเขามา อันนี้บ่ได้ซื้อมาแบบนี้แต่ว่า ให้สร้างกึ่ง
อ่ะนะครับกำลังแนะนำลูกค้านะครับ
สร้างมาใส่จังซี่
เอฟ ซี นะครับของเรานะครับ อ่ะต่อจากนี้นะครับนะผมก็จะไป
แต่ว่าคันเฮาอยากได้หลายร่องเขาก็ ให้สร้างเขาเฮ็ด
ดูหน้างานนะครับเดี๋ยวขอพิกัดนะครับนะช่วงนนแหละนะครับพี่น้องนะ ต้องได้ขอเบอร์โทรเบอร์โทรกันไว้แล้วนะครับนะ
โอ้ยเบียเกินแล้ว
อ่าเนื่องจากว่าเราจะพาพี่น้องไปดูนะครับนะ
ใช้สายพานดักก็ได้แต่ว่าสายพานยันนี่คือใส่แล้วมัน
หน้างานของเจ้าคีบคันที่สามนะครับในฤดูกาลต่อไปนะครับอืม
บ่นั่นปานใด
อ่ะโอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปดูตอน
เดือนละห้าสิบบาท
อ่าคีบนะครับนะวันนี้เราจะพาพี่น้องไปดูยันส่งนั่นแหละนะครับนะอ่า
เรียนพูดแล้ว แล้วก็ใส่ได้โดนจบฤดูกาลก็บ่เป็นหยัง
อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้คิดก่อนครับ สวัสดีครับ
แล้วตัวขยัก